สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพามาดูวิธีตั้ง วิธีตั้งตัวถี่ห่าง นะครับ ก่อนอื่นให้ ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนก็คือ เลขศูนย์ก็คือถี่สุด เลขห้าก็คือห่างสุดนะครับ ทีนี้เราเราจะมาตั้งศูนย์ แต่เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือทำตัวนี้ออกก่อน เอาน็อตตัวนี้ออกมา แล้วก็จะมีตัวสลักตัวนี้นะครับถอดออกมาก่อน เก็บไว้ จากนั้นก็เอาตัวนี้ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตัวนี้ใส่กลับไปเพื่อที่จะไปตั้งศูนย์ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าจะอยู่เลขตรงไหนนะครับ เลขตัวไหน คือขันเข้าไปให้แน่นก่อน จากนั้นเราก็มาหมุนตัวนี้เลย นี่ก็คือถี่สุดนะครับ จะลงมาข้างล่างนี่ก็คือถี่สุด ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือห่างสุดนะครับ ทีนี้เราจะไปตั้งศูนย์ เอาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็คือปรับให้ถี่ก่อน
เวลาหมุนอันนั้นแล้วอันนั้นมันจะอันนี้ลงไปเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้จะขยับลงไปเองของมันโดยอัตโนมัติเราหมุนห่างตัวนี้จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติตัวนี้ ทีนี้จะมาตั้งศูนย์ก็คือให้มันลงไปข้างล่างให้สุดก่อน จากนั้นก็ขันออกมาเหมือนเดิม เอาตัวปรับถี่ห่างตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็เอาสลักตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม โดยที่หัน ฝั่งที่แหลมๆนี่ออกมา จากนั้นก็เอาตัวนี้ตัวปรับที่ห่างนี้เข้าไป จากนั้นเราก็มาตั้งให้ตัวนี้ เป็นเลขศูนย์ให้มันตรงกับรูตัวนี้นะครับ ศูนย์ของมัน นี่เลขศูนย์ตัวนี้ นะถ้าตรงแล้วเราก็จับไว้ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยครับ จากนั้นก็หมุนปรับเลยทีนี้ เราให้มันห่าง อยากได้ มาตรฐานก็คือแบบนี้ประมาณนี้ เราไม่รู้ว่ามันห่างแค่ไหนแล้วก็เอาเย็บไปแล้วก็ปรับไปทีนี้นะครับผมจะมาตั้งตรงเลขเกือบเกือบเลขสองให้มันตรงกับตัวนี้จุดตรงนี้ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับผมก็คืออยู่จะอยู่ตรงกลาง ถ้าห่าง เลขห้าก็ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี้ผมจะให้มันอยู่ตรงเลขสอง กดตัวนี้ลงไปนิดนึงก็ได้ครับเพื่อที่จะหมุนง่ายขึ้น ประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้อะไรตัวนี้ก็คือกดใต้คลิปไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะลงไว้พี่จะได้เลือกซื้อได้ ให้ตรงตามรุ่นตามไหนมันมีหมดครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ